วันนี้ครับมีความภาคภูมิใจภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจเป็นแบบผู ครอบครัวพอพานเนี่ย เป็นอีกหนึ่งคลิปที่มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับผมในการมีคนดูการทำคลิปมานะครับแล้วก็มีแฟนคลับหรือคนดูช่องเราเนี่ยต่อยอดจากการดูคลิปเขาเรียกมีแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจต่อนะครับผมเขาคือคนนี้เลยครับชื่อชื่ออะไรนะ
ต้า
ต้าต้าต้า
ต้าครับต้าครับ
ไม่ได้อยากรู้ร้านเตี๋ยวไก่หรอกอยากรู้คือพวกกูเนี่ยต้องลำบากทำเสื้อให้มึงไง
กับมันอยากได้ไงก็ต้องเอาหน่อย
โอ้หกสิบ
ไม่พอ
ไม่พอ
บอกพี่ขอเพิ่มเป็นหกสองได้ไหม
หกสองได้ไหมกระเป๋าแดงสะท้อนแสงจำได้ไหมนี่ใส่ขึ้นวันนี้ยิ่งกว่าไฟถากโอ้โห
อ๋อเชือกมันสั้นไปไง
อันนี้ชื่อร้านอะไรอาจารย์
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระตุ๋นยาจีนบุฟเฟ่ต์จานบุฟเฟ่
บุฟเฟ่กี่บาทห้าเก้าบาททำไมถึงห้าสิบเก้าบาทพอไหมห้าสิบเก้าบาท
ห้าสิบเก้าบาท ไม่พอไม่พอ เอาจริงๆก็อยากจะปรับกว่านี้ไว้งี้ก่อนไว้งี้ก่อนไว้งี้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน
เอาไว้อย่างงี้ก่อน เปิดมากี่เดือนแล้วอาจารย์เนี่ย
สามถึงสี่เดือนครับ
เหรอ
ใช่
แล้วเมื่อกี้ที่ผมพูดไปจริงไหมแต่ไม่ได้มาเคลมนะหมายถึงว่าดูที่เราไป
อ่ะเราดู
ทำคลิปที่มีซีรีส์อันนึงเตี๋ยวไก่
ซีรีส์เตี๋ยวไก่ใช่ใช่
ใช่ป่ะ แล้วก่อนมาทำไอ้เตี๋ยวไก่อะ
ทำงานบริษัทพี่
ไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้ยังทำอยู่ป่ะ
call center อะไรเงี้ย เลิกแล้ว
ก็มาเปิดไอ้เนี่ยเหรอ
มาใช่ใช่
แล้วก่อนเรามาเนี่ยบอกก่อนว่ามีคนอื่นมาแล้วด้วยเนี่ย
ใช่
ไอโอ๊ตเล่นซับพังเลย
เล่นทั้งร้านพังเลย
พี่บางเล่นซะตัวงอไปเลย <laughs> ขับรถไม่ได้เลยพี่พี่บาง
พี่บังแม่งเหมือนแบบคนขาดสติอะ
เออไม่กินเอาอะไรวะนะมันไม่ได้กินเอาอิ่มเอาอร่อยแล้วเนี่ย
มันกินเลยเลยอิ่มไปอีกหน่อยนะถ้าเป็นเขื่อนกับตัวนี้ก็แก้มลิง
เต็มกราฟ
บุฟเฟ่นี่หมายถึงว่ากี่จานก็ได้จนกว่าคุณจะอิ่มเงี้ยเหรอ
กี่จานก็ได้ ใช่พี่เส้นก็เติมได้ไก่ก็เติมได้
พาไปดูหน่อยได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง
ได้ได้
They call me the juggler, 'cause I always have three lovers, and I burn through Trojan rubbers like no other. But when I'm not between the sheets, I'm busy staying undercover. Ain't as sweet as it seems being the juggler. Yeah, 'cause Edith likes eating at East of Eden, where Wendy works on Wednesday evenings and Donna Lee does her laundry two doors down. So when I'm
พาชมมาดิ
ได้ได้ไปที่แรกก่อนพี่ไปรับถ้วยก่อนผมป้าย open ป้าถ้วยสองใบครับแก้ว refill ครับป้า
ขอบคุณครับเฮ้ยถ้วยใหญ่นี่หว่าแต่แน่เดี๋ยว
ไม่เอาไม่เอา
แล้วผมถืออยู่สองถ้วยถ้าแถแท้แดมมาเนี่ยต้องเลือกแล้วล่ะ อ๋อเมื่อกี้จ่ายตั้งแต่เมื่อกี้เลยป่ะ
นะพี่ ใช่แต่เมื่อกี้
อ๋อไอติมก็ได้ด้วยเหรอ
มาสิบห้าบาท
อ๋อไอติมแยก
ไอติมแยกพี่
ต่อถ้วยต่อถ้วยมีกติกาอะไรด้วยเนี่ยอาจารย์เมื่อกี้อ๋อห้ามนำภาชนะเข้ามาในร้าน
ใช่ก็พวกแก้วเยติพวกอะไรเงี้ย
อ๋อไม่
ขอขอเป็นแก้วร้านดีกว่า
อันนี้จะพิเรนแบบเอาจานอะไรมาเองไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ
อ๋อแต่ถ้าทานเหลือขอปากห้าเก้า
สับห้าเก้าใช่
สวัสดีครับ ฝากเลยครับมีเส้นเซี่ยงไฮ้ไหม ไอตัวนี้ถามหาของไม่มีอีกแล้ว
โอ้โหเอาของยากเงี้ยเขามีฉายานะเขามีเพลงร้องตลอดเวลาเอานี่จัดหน่อย
อะไรครับ อ้าวสู้ไงนี่หน่อย
ไม่เรียกลูกค้าแล้วโธ่
ไอ้ไม้ทองเหลืองเลย มีจำกัดก้อนไหมคนละก้อนไปก่อนแล้วกัน
ไม่แล้วแต่แล้วแต่พี่จะกินเลยพี่ไหวเท่าไหร่พี่จัดเลย
เอาขอสักเพลงนึงก่อน เอาส้นตีนนะ
ขาไก่อะขาไก่ขาไก่
อ๋อ
ขาไก่ขาไก่
ไก่
ไม่อย่างนี้นี่คือแบบหนีบได้เลย
แหม แล้วแต่พี่เลยกี่ชิ้นก็ได้
ก็กำลังสวยนะเหลือให้ร้านเขาบ้างเออ
แค่ประมาณนี้พอ
อันนี้มะระตุ๋นพี่
มะระตุ๋นก็มีนะอันนี้ก็ตุ๋นยาจีนอะไรเหมือนเดิม
ใช่ใช่พี่เป็นเนื้อไก่พี่
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยเนื้อไก่
เป็นเนื้อสะโพกแหละเป็นเนื้อหั่นเพราะตอนแรกก็มีไก่ฉีกแต่ตอนนี้ไก่ฉีกไม่ทันแล้วเอานี้แทนพี่ลูกชิ้นไก่ครับ
หรอ อ๋ออันนี้มีลูกชิ้นไก่คุณชอบลูกชิ้นอยู่แล้วด้วย
อ่า เต็มเต็ม
เต็มอ่ะบุฟเฟ่ต์ต้องอย่างนี้นะ
อ่า
ครับ
มีครบเลยนี่อาจารย์
มีข้อคอปลายปีกเลือด
คอเอาหรือเปล่า
ขอไม่เอาด้วย
ไม่ถนัดนะข้อ
ไม่ทัน เฮ้ยข้อเอา
ข้อคุณชอบเลยอยู่แล้วอ่า
อ่าอันนี้ข้อใหญ่
ไม่ได้หั่นข้อ เฮ้ยอันนี้ยังใช้อยู่ไหมเดี๋ยวพี่เอาไปบูชาเลย
เอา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 เลือดก็มี
เลือดก็มี
อ่าเลือดเลือดก็มี
จริงๆตักแบบแล้วแต่เนาะ
แล้วแต่พี่แล้วแต่เลย
แต่ขอให้หมดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมรับเลือดไว้ก่อน
เอาให้หมด ปลายปีก
ปีกบน
เอาไหม
อ่ะเอามาดิว้า
แล้วน้ำ
ตักได้เลยพี่นี่ตัก
ตักได้เลย
อ๋อปกติร้านจะตักน้ำซุปให้เลยแต่ว่านี่คือหรอมีแว่นดำน้ำไหม
ได้เลย อ๋อนี่ตักได้เลย
<laughs> จะดำลงไปดูว่าข้างเออข้างล่างมีอะไรบ้างไม่จะมีแว่นดำน้ำเผื่อข้างล่างมีปะการังอะไร
นี่ดำมาดูเลยอ่ะ
โหมึงตักขนาดนี้ไอ้เหี้ยกูจะเอาเส้นออกมายังไงวะ
ปรุงยังไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนกินบุฟเฟ่ต้องอย่างเงี้ยกี่โมงหมดเนี่ยอย่างเงี้ยเติมตลอดป่ะ
ไม่ผมจะเติมตลอดจนสามทุ่ม
สามทุ่มเลยเหรอ
ใช่พี่
ปิดถึงสามทุ่มเลยเหรอ
ใช่แปดโมงเช้าสามทุ่ม
ขอลองชิมน้ำก่อนได้ไหม ปรุงขึ้นเลยอย่างงี้ไม่เหมือนบะหมี่ร้านคุณ
ทำไมอ่ะ
ปรุงไม่ขึ้น
ปรุงไม่ขึ้นเหรอ
งัดเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นกูว่าร้านมึงเอาเอาพวงปรุงทิ้งดีกว่า
ว้ายไปเรียนจบชามาจากไหนเนี่ย
ดูเลยหมุนเลย
หมุนหมุน
เนี่ยไอ้เนี่ยชอบมาเอาฮาที่ร้านอาหาร
Fine dining fine dining เดี๋ยวคุยก็ถือว่าปรุงแล้วกันถ้าเราทำซีรีส์เตี๋ยวไก่อยู่เนี่ยต้องมานะต้องมานะทำเป็นเล่นล่ะผมว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวไม่ค่อยชอบปรุง
ต้องมา
original เลย
โอ จี ไปเลย
แต่ผมขอลองชิมน้ำแบบเต็มๆอีกสักทีได้ไหม
ขนาดมือยังตักยากเลยเนาะ
<laughs> พูดอะไรไม่ออกเลย
ถ้าแบบว่าลูกค้ามาตักนี่โกรธไหม
ไม่พี่
อ๋อ
อยู่เป็นร่มโพล่มไทรนานๆนะ
โอ้ยเนี่ยไม่ถ้าปักนี้มันแม่งอ่างน้ำมูลเลยนะ
โอ้โหเฮียถ้าแม่งขึ้นเป็นรูปตัววีก็คิดมัดเลยนะ เป็นอะไรก็ได้ที่แม่งไม่ได้เป็นก๋วยเตี๋ยว เฮียต้นคิดมัดเฉยเลยแต่เอ้ยแต่ผมว่าโอเคนะน้ำอ่ะ
น้ำหอมไหม
ใช่พี่แล้วก็ผมจะพยายามทำไม่ให้มันเค็มนำกลัวมันบ่ายๆมันยิ่งเค็มให้มันหวานนำมาหน่อย
มีไหมมีปัญหาใช่ไหมแบบยิ่งงวดยิ่งเค็มไปเรื่อยๆยังไม่เจอ
ไม่พี่เพราะปรับตั้งปรับตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าเราจะไม่ปรุงเอาเค็มมาก่อนจะให้มันหวานนำมาก่อนมันไม่ได้ทันงวดอะพี่
แม่งก็ไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆปกติอะสมมติว่าถ้าเป็นบุฟเฟ่อะจะเหลือไม่ค่อยถึงสามทุ่มหรอกแต่อันนี้คือเติม
มันก็เติมน้ำ เติม
เติมยังไงได้ให้มันถึงสามทุ่มอะ
ใช่
แล้วว่าถ้าแบบว่าเป็นเวลาปกติเนี่ยช่วงเวลาไหนคนแม่งเยอะสุดอะ
เนี่ยแหละเที่ยงแล้วก็หลังเลิกงานเลยห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มยาวๆยาวๆเลยใช่พี่
เย็น ยาวๆเลยยังไงก็
แทนร้านหมูกระทะไปเลยอ่ะ
ก็ตอนแรกอะผมเปิดแค่เลิกบ่ายสามแต่ลูกค้าตามออฟฟิศอะเขาบอกว่าเขาไม่มีเวลามากินแค่แบบชั่วโมงเดียวอย่างเงี้ย
หรอ เออ
เขาก็ขออยากให้เปิดก็เลยลองเปิดก็โอเคกระแสดีพี่
เดี๋ยวขอชิมเส้นสักนิดนึง อืมเส้นอร่อยเลยนะ
ดีเลยฮะ
แต่ดึงรถไม่ได้อะไม่ไม่เหนียวดึงรถไม่ได้
ฮะ
อันนั้นต้องสั่งพิเศษ
ถ้าคุณไม่แข็งพอคุณอย่าไปเลียนแบบร้านเขา
ไม่ไม่ได้เลย
ใช่ครับพวกเส้นหรือว่าวัตถุดิบต่างๆเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าถูกต้องแล้ว
โอเคอะ ถูกแล้ว
สำหรับขายคนเนี่ยตอนเนี้ย
พี่อ้นขายอะไร
บะหมี่สองโลก
ตอนนี้ร้านเขาขายผีอยู่นะ
สองโลก เอาขายวิญญาณด้วย
ใช่ครับเพราะว่าทางสามแพร่งนี่
ขายวิญญาณ
เนี่ยเดี๋ยวตรุษจีนว่าใหญ่แล้วต้องแยกหน้าโรงพักเลย
เตรียมเตรียมแล้ว
พอนับหนึ่งสองสามเขาลงไปแย่งอีกทีหนึ่งนะ
เขาเรียกว่า festival
festival festival พูดอะไรไม่ออกเลย festival
ทำลายพิธีกรรมเลยนะ
เฮ้ย ไม่เพราะว่าเขาต้องการคุมทั้งหมดไง
ทั้งโลกคนโลกวิญญาณด้วย
อ๋อ เอาเอาหมดเลยเอาหมด
ใช่ครับ
เป็นหนึ่งให้ได้
เลย
เป็นหนึ่งในโลกวิญญาณนะ <laughs> เป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ไม่ได้เป็นก๋วยเตี๋ยว ผมถึงว่านะ
บะหมี่ผมเนี่ยจะใช้ก้านธูปบดละเอียดผสมเข้าไปด้วย
อ๋อเพื่อคุม
คุมแล้วสีสีมันจะไม่ต้องออกเยอะ
น้ำน้ำซุป น้ำซุปกับน้ำมนต์เสกไปด้วยใช่ไหมพี่อ้น
น้ำมนต์เนี่ยอาจจะใช้ที่ร้านไม่ได้
เออคุณคุณมีอะไรจะสอบถามเกี่ยวกับบะหมี่ร้านเขาไหมเอ้ยเนี่ยเราเจอคนดูช่องแบบจริงจังแล้วมีมั้งไหมแบบว่าอะไรที่แบบเมื่อกี้เขาถามไปแล้วตอบคำถามสังคมว่าไงน้ำซุปคุณเนี่ยคือน้ำมนต์เสกหรือเปล่า
อ่าได้ได้ ไม่ใช่น้ำมนต์นะครับแต่เป็นน้ำคำที่เราใช้กรอง
น้ำคำ
ใช่ต้องใช้หลังวัดเท่านั้นนะ
อื
อุ้ยกูว่ากูว่าน้ำมนต์ดูดีกว่า
ม
ถ้าลากไปน้ำคำเนี่ย ไอ้เหี้ยเชื้อในสมองเลย
ที่หวานหวานเนี่ยจากปรสิตนะ
บอลสิทธิ์หวานหวาน
อ๋อเหมือนแลคโตบาซิลัส
อื
ใช่แล้วก็แต่ต้องใช้ผ้าขาวมากรองก่อนออกมาร้านเพื่อ
ม
ก็เหมือนดริปกาแฟแหละ
ให้มันใส เหมือนดริปกาแฟ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเป็นผ้าขาวบาง
นั่นนี่
ที่ใช้ห่อศพ
ห่อศพ
กูว่ามึงปิดร้านแล้วเราไปกินที่อื่นดีกว่าก็คุยเรื่องไอ้เหี้ยเนี่ยมันเนี่ย เป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ไม่ได้เป็นก๋วยเตี๋ยวอะ ก็คุยเรื่องมึงเนี่ยแม่งมันเลยว่ะไอ้เหี้ย
เอาคุณชิมดิกินเนื้อสัตว์ยังตอนนี้
ยังครับยังครับช่วงนี้ด้วยเหตุผลบางประการเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะให้พี่อ้นเนี่ยเป็นการวิเคราะห์ในเรื่องของรสชาติของเนื้อสัตว์ต่างๆคุณพร้อมยังพร้อมที่จะวิจารณ์แบบหนักๆยัง
ถ้าผมวิจารณ์
จัดมาเลย
คุณคุณต้องรับไม่ได้นะ
รับได้อยู่แล้ว
เพราะว่าเพราะว่าผมบอกกับทุกคนว่าเขาวิจารณ์เนี่ยร้านเขาเจ๊งไปร้านนึงแล้วนะ
อ๋อวิจารณ์ร้านตัวเองไปแล้ว
ไม่ใช่
คุณพร้อมจะเจ๊งไปกับผม
เป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ไม่ได้เป็นก๋วยเตี๋ยว
ใจเย็นๆอันนี้เพิ่งเปิด
ปาก ปากเขาศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะ คุณติดไมค์ก่อนอ่ะ
อือหือ
แล้วไม่ได้ปรุงด้วย
ไอ้เหี้ยพี่บอกตรงพี่เกรงใจเองว่ะพี่ตักมาขนาดนี้ มึงตักมึงถามกูบ้างไหมเนี่ย
โหยแล้วพา
โอ้ เฮ้ยเครื่องพะโล้เขาถึงน้ำซุปว่ะเฮ้ยน้ำซุปงี้อร่อยเลยแล้วกลิ่นยาจีนนำเลยนะเนี่ย
ใช่ผมบอกแล้วว่าน้ำซุปเขาดี
อืมมะระตุ๋นนิ่มเลย
หรอ
เออ
คือมะระตุ๋นของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นสีที่แบบรู้เลยว่าตุ๋นยาจีนมาแล้ว
อืมหูยแล้วมะระสดก็สดมากเลยนะเนี่ยถ้ามาร้านนี้ผมแนะนำมะระตุ๋นกับมะระสด โหระพาดีแล้วใบใหญ่ไหมเนี่ยอย่างที่คุณว่าไม่ใช่โหระพาโหระพา
ใช่โหยโหยแล้วพา
เพราะว่า เล็กกว่าใบโพนิดเดียว
นี่เขายังวิจารณ์เล่นๆอยู่นะเดี๋ยวคุณลองไปนั่งข้างเขาดีกว่าเพราะว่าเวลาแบบคุณหน้าเสียแล้วเขาได้เห็นเห็นไปเลย
อ่า
อ๋อ
ลูกชิ้นนะ
อ่าครับเฮ้ยถึงลูกชิ้นแล้ว
ลูกชิ้นแป้ง
แป้งแป้งล้วน
แป้งล้วน
แป้งแป้งแป้งล้วนนะ
แป้งล้วน
แป้งล้วน
อ่า
แป้งล้วน
ลองดูไก่ที่เป็นไก่เซรามิกหรือไก่แป้ง
อันนี้ข้อไก่ข้อ
ข้อนี่
อ่า
ไก่
กัดดีๆที่ข้อเด็กในร้านด้วย
เฮ้ยคุณอย่าไปเลียนแบบเขานะเพราะว่าไม่ได้นะ
เอาไม่ได้เหรอ ถือลิขสิทธิ์ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม ข้อไก่ร้านคุณเนี่ยผมว่าเอ็นมันแข็งไปนิดนึง
อ๋อเอ็นแข็งไปนิดนึง
ไอเอ็นแข็งไปนิดนึงอาจจะต้องแบบเลือกไก่ที่มันโตกว่านี้อีกหน่อยเอ็นมันจะใหญ่
ต้องเลือกไก่ใหม่ด้วย
ใช่ใช่เอ็นมันจะใหญ่ขึ้น
ไอ้เหี้ยอีกนิดเดียวมึงจะแดกสเต็มเซลล์มึงยังว่าเขาแข็ง
ปลายปีกแล้ว
ปลายปีกหน่อย เปื่อยไหม
อืมผมว่าขาดไปอีกนิดนึงความเปื่อยแต่ว่าเนื้อตรงปลายปีกน้อยเห็นไหม
ยังไม่มาก
ที่พูดมาคนยังจับไม่ได้จะดีหรือไม่ดี
ไม่รู้จะเลี้ยงไก่ยังไงให้ปลายปีกใหญ่
ไอ้นี่ ไอ้นี่แม่งแบบ
เอาให้ปลายปีกใหญ่แล้วน่องเล็กเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่อยากจะไล่เราออกจากร้านเลย
ได้ยังครับ
เฮ้ยไก่ร้านนี้คุณตุ๋นหอมมากเลยนะเออเป็นสูตรของที่บ้านเลยป่ะ
หรอ
ใช่เอาจริงผมคิดกับแฟนพี่ผม
หรอ
อ๋อเหรอ
เอางี้นะผมดูคลิปพวกพี่มาก่อนแล้วก็มันก็น่าทำนะเศรษฐกิจแบบนี้ถ้าไปทำขายของแพงๆมันก็ไม่มีคนกินอ่ะก็เลยลองมาทำบุฟเฟ่ดูแล้วก็สูตรก๋วยเตี๋ยวอะไรคิดกับแฟนเองสองคน
เออ หรอ
ใช่พี่
เฮ้ยเฟี้ยวนะคิดเองอ่ะ
ใช้เวลาชิมนานไหม
เอาจริงๆนะพี่สามวัน
เท่าไหร่นะ
สามวัน
ไม่มึงเนี่ยจะใช้เวลาชิมอีกนานไหม เดี๋ยวก่อนชิมต้องสามวันเองเหรอ
สามวันพี่ก็ลองทำดูแค่สามครั้งแล้วก็คิดว่าอันเนี้ยมันโอเคถ้ามันเหลือแล้วมันไม่เค็มก็โอเคแล้วพี่
อ่า
เออแต่
แล้วช่วงนี้ยังไงก็ไม่มีทางเค็มเพราะน้ำหม้อต่อหม้อต่อหม้อตลอดเลย
เพราะว่าเติมเติมให้ตลอด
มันหมดใช่พี่
อ๋อไม่ได้ปรุงอะไรเลยเติมแต่น้ำเปล่าถ้าเค็มนี่ผมไปโทษการประปาแล้วนะเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมดูเนื้อไก่เขานะ
เดียว เลย
เดี๋ยวผมขอชิมเลย
คุณต้องลองชิมไปเลย
เฮ้ยเนื้อไก่หอมดีเว้ยเฮ้ยยาจีนถึงว่ะเนื้อไก่ดีอ่ะแล้วหนังหนังอร่อยเลยไม่เล่นนะอันเนี้ย
ว่า ดีเลยใช่ไหม ก็ไม่เล่นแล้วใครจะมาเหมือนร้านมึงอ่ะ
ไม่รวมๆผมโอเคผมชอบนะ
อันนี้คุณยังไม่ได้ปรุงเลยนะ
ยังไม่ได้ปรุงเลยเพราะว่าไม่รู้จะปรุงตรงไหนเลยอ่ะ มันไม่มีที่เข้าแล้วอ่ะ
เข้าไม่เข้าไม่ได้ได้
นี่ผมจะเอาเส้นออกมากินยังลำบากเนี่ย
ยังไม่เจอเส้น
ต้องไปเซ็นเบิร์กก่อนนะเนี่ย นี่มึงตักเอาฮาถึงไหนเนี่ย
เป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ไม่ได้เป็นก๋วยเตี๋ยวอะ
ผมขอชิมเส้นเลยสงสัยแม่งให้พี่ลดน้ำหนักว่าไม่ให้พี่กินแป้งเลย
แต่เมื่อกี้ผมกินเส้นอ่ะผมว่าเส้นหอมดีครับ
อืมเออเส้นหอมเส้นหอมถ้าเส้นบะหมี่เนี่ยที่หนึ่งในใจผมยังให้ชุนหัวอยู่นะอันนี้อาจจะแบบเบียดเบียดได้แต่ว่ายังไม่เท่า
อ่า
ยังนะ
ยังยังสู้ไม่ได้ใช่ไหม
ยังไม่เท่า อืมเนี่ยเต็มคำที่สองชุนหัวยังนำอยู่แต่ลูกค้าร้านนี้นำอยู่ เยอะหลายก้าวอยู่
ไอตัวนี้ดีแต่วัตถุดิบ ไอ้ยังลูกค้าไม่เข้า
ทำไมคนไม่เห็นค่าเลย หลักๆชิมครบแล้ว
คุณลองเดี๋ยวตักน้ำเติมแล้วปรุงหน่อยไหม
อ่าได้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 
ดูว่า ไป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 
ผมใส่พริกพริกกับน้ำส้มมาอยู่แล้ว
เท่านี้เลยเหรอ
พริกที่นี่ดีพี่พริกหวานน้ำตาลเผ็ด
อ๋อ
ไอ้เหี้ยออกทางเพี้ยนนะ
ไปอยู่กับร้านเขาปะ
อันนี้สูตรผม
ปรุงเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ก็สูตรผมอะแล้วก็ถั่วก๋วยเตี๋ยวไก่ต้องถั่วนะเน้นถั่ว
ด้วย เยดโดโอ้โหแต่ว่าสายเตี๋ยวไก่ไม่ชอบเลยว่ะ
เฮ้ยนัวของผมนัวเลยเนี่ย
ถ้าถั่วเยอะมันจะ
เป็นไง
เฮ้ยพริกเขาหอมว่ะพริกคั่วนะ
ข้นพี่คั่วคั่วเอง
เหรอ
เรียกว่าพริกผัดด้วยพี่คั่วเสร็จเอาผัดกับน้ำมันต่อ
เออมีหน้ามันหอมมันฟุ้งเลยอะ
โอ้โห
เฮ้ยดีเลยร้านนี้
ดีไหม
อือหือเลือดที่นี่แม่งเต็มปากเต็มคำจริงๆเลยโหเสียดายแบบคุณไม่ได้กินไก่ไก่หอมมาก
อีกน่องหนึ่งคุณก็กินไปดิ
เดี๋ยวค่อยกินก็ได้มั้งตอนถ่ายเสร็จอะ ไอ้ถัดมือเปิดหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยดีใจแบบดีใจเลยเพราะว่าเป็นคนดูแบบดั้งเดิมช่องเราด้วย
ใช่พี่ใช่ใช่
มีเสื้อรุ่นแรกอะ
อ่า
พอเราทำมาบ่อยๆอ่ะเราจะรู้ว่าแบบคนไหนดั้งเดิมบ้างอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นหนึ่งในเพื่อนๆช่องเรานะครับแล้วก็เปิดร้านแล้วตอนนี้หลังจากที่แบบว่าทำงานอะไรปกติได้แล้วก็เห็นคลิปที่เราทำมาดี
ร้าน ใช่ครับ ใช่ใช่พี่
จนเกิดแรงบันดาลใจในการคิด
เริ่มทำธุรกิจบ้าง
เนาะอันนี้คือหนึ่งในธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นมาได้สามเดือนเท่านั้นนะครับผม
ใช่ครับ
แล้วไปได้สวยด้วยนะ
พี่ๆยูทูบเบอร์เริ่มมาถล่มกันละ
ใช่เริ่มมาถล่มกันแล้ว
และเดี๋ยวน่าจะมีช่องดังๆอีกเยอะเลยแหละเปิดตั้งแต่
แปดโมงเช้าพี่ถึงสามทุ่มทุกวันไม่หยุด
ไม่มีวันหยุดนะตอนนี้
ไม่มีวันหยุดถ้าหยุดเทศกาลก็แจ้งในเพจร้านอีกทีนึง
ผมรับรองความสะใจความเยอะห้าสิบเก้าบาทเนี่ยคุ้มแน่นอน
แน่นอนคือแน่นอน
เฮ้ยน้ำนี่เติมยังไงอะ
ยี่สิบบาทแล้วพี่เติมมาตลอดเลย refill
refill ใช่ป่ะ เท่ากับว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยห้าสิบเก้า
ใช่
น้ำ refill ยี่สิบ
ยี่สิบเจ็ดเก้า
เจ็ดสิบเก้าบาทประมาณนี้นะครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับขอบคุณมากแล้วก็ดีใจด้วยนะครับขอให้ไปเรื่อยๆนะครับผมและเดี๋ยวถ้ามีร้านของเพื่อนๆเนี่ยที่น่าสนใจนะครับทักมาในเพจก็ได้นะครับหรือว่าเม้นมาใครเปิดร้านอะไรแล้วแบบอยากให้ลองมาชิมดู
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เม้นมาเม้นมา
เม้นกันไว้ให้เราได้คัดเลือกสักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปหาอย่างเงี้ยเจอกันใหม่จ้ะ
ขอบคุณครับ